ก็สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Canhang channel เด้อครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องเลาะนะครับ วันหยุดเป็นวันเสาร์นะครับผม ตอนนี้ก็กำลังอวยรถครับผม ลูกพี่ว่าจังได๋ โกยขึ้นรถครับพี่น้อง ไปครับพี่น้อง บาดนี้เดินทางครับผม ไปแล้วครับผม เอา ปัดซ้ายปัดขวา ปั่นลูกพี่ปั่นนะครับผม ก่อนอื่นก็ต้องข้ามทางรถไฟนะครับผม ผมสิพาไปไสนั่นโปรดติดตามเด้อพี่น้องครับผม เอา เลี้ยวขวาไปครับผม เลี้ยวขวาไปนะครับ ปั่นไปเรื่อยๆ พี่น้อง ปั่นไปนะครับผม วันเสาร์วันหยุดครับพี่น้อง ปั่นไปเบิดมื้อเบิดเว็นนะครับผม เอา เจ้าลูกพี่เจ้านะครับ ไปครับพี่สีเฮานะครับ มื้อนี้นะครับ ปั่นไปลูกพี่ ปั่นไปเรื่อยๆ ตรงไป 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 เอา ฮอดไฟแดงจอดสักครู่นะครับผม เฮาต้องรอสัญญาณไฟจราจรสักครู่นะครับ นะครับผม เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็ไปครับ บาดนี้ได้เวลาแล้ว ไปครับ ไป ไป ไปนะครับ ปั่นไปอย่างเดียวครับพี่น้อง ม่วนครับ เอา จอดลูกพี่ จอด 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 หันซ้าย หันซ้ายแล้วก็หันขวาครับผม บ่มีรถแล้วก็ยาวครับผม บาดนี้เดินทางต่อไปครับผม ยิ่งยาวครับ ไปครับผมพี่ ปั่นครับพี่ ยาวไปครับผม เอา มาได้ฮอดร้านโกโก้ จอดซื้อของสักหน่อยหนึ่งนะครับผม อ่ะ ไปลูกพี่ไปซื้อของมานะครับ ซื้อของในอยากให้กินนะครับผม เอ้า คือเร็วแถวบาดนี้ ได้หยังแน่เนาะบาดนี้ โอ้ย จักผักอิหยังเนาะบาดนี้ เอายัดยัดไปบาดนี้ ได้เวลาแล้ว เดินทางลูกพี่เอ้ย อวยรถแมวนะครับผม ไปพี่น้อง อวยรถแล้วก็ยิ่งยาวไปครับ ถ้าติดตามเด้อ ผมสิพาไปไสนะครับผม มื้อนี้เลาะนะครับ เลาะอย่างเดียว มื้อนี้อ้อมแถวบ้านแถวอำเภอนี่ครับ อ้าว ออกมาทุ่งนาแล้วครับ บาดนี้มันคือหยังบาดนี้ ตรงไปครับพี่น้อง ตรงไปเรื่อยๆ นะครับ ผ่านสะพานขึ้นแล้ว อ้าว ชิบหายแล้วครับผม ต้องย่างแล้วครับ บืนโน่นอีกแล้วครับ งานนี้บ่มีทางไปนะครับผม มีแต่ทางคนย่างนะครับ อ้าว ดันลูกพี่ ดัน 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 ไปแล้วครับผม ปับ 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 ไปแล้วนะครับผม โอ้ย บาดนี้ จ๊ะเอ๋นะครับผม นี่แหละครับพี่น้องเอ้ย บรรยากาศที่ผมอยากให้พี่น้องเห็นนะครับผม นี่คือแสงตะเว็นกำลังตกดินนะครับ ทางประเทศญี่ปุ่นนะครับ หม่องผมเฮ็ดงานอยู่นะครับ โอ้ย เห็นเส้นทาง เห็นตะเว็นย้อย คิดฮอดแต่บ้านเฮาอำลำอำลำพี่น้องเอ้ย นะครับผม ไปลูกพี่ยาวไปนะครับ กินลมชมวิวนะครับผม อ่ะ ฮอดหม่องแล้วก็จอดเด้อพี่น้อง บาดนี้ ได้หม่องชมวิวแล้วนะครับ ได้หม่องจุดชมวิวแล้วนะครับ อ่ะ ยืนมาดจะเข้าบาดนี้ ยืนบาดนี้ เก๊กหล่อนะครับ เอา ผู้นี้เก๊กหล่อแล้วก็ให้ผู้รุ่นเข้าบาดนี้ ไปให้ข่อยมาดนำแน่นะครับผม นี่ครับ ตัวผมเองนะครับ ทอฟฟี่ Canhang เมืองอำนาจเจริญครับพี่น้อง โอ้ย บรรยากาศคือหนาวดีแท้วะมื้อนี้วะ เพิ่นเด้ มาดนะครับผม ให้มาดแหน่จักหน่อยหนึ่ง ตอนนี้บาดนี้ โอ้ย ตะเว็นนะครับ เป็นแสงหน่อย โอ้ย ลมพัดมาว่อยๆ วีๆ นะครับ จกผงมาด โอ้ นะครับผม เอ้า พี่น้อง ผมสิให้เบิ่งบรรยากาศเด้อครับ บาดนี้ เอาละครับผม พระอาทิตย์ก็เป็นที่ตกดินเรียบร้อยแล้วนะครับผม เป็นภาพที่สวยงามเลยทีเดียวนะครับ โอ้ย มันเหลืองอ้อยๆ เหลืองอ่องตองดีเถอะวะ วิวสวยๆ นะครับ วันหยุดครับผม มื้อนี้ขออำลาพาจากพี่น้องไปก่อนก็แล้วกันนะครับ ค่อยพบค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า มื้อนี้พามาเบิ่งอาทิตย์ตกดิน มื้อหน้าสิพามาเบิ่งพระอาทิตย์ขึ้นนะครับผม ราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับผม